ฉากทัศน์ก้าวไกลหลังล้มล้าง วนลูปหรือตายสิบเกิดแสน คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 31 มกราคม สั่งให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลมีความผิดล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 โดยสั่งให้ยุติการกระทำจากการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และใช้เป็นนโยบายหาเสียง คำวินิจฉัยนี้ถือเป็นหัวเชื้อให้ฝ่ายการเมืองซ้ำดาบสองคือยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิ์ทางการเมืองของผู้ที่เกี่ยวข้องล่าสุดเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐยื่นเรื่องให้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ยุบพรรคก้าวไกลและคณะกรรมการบริหารพรรคตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 92 วงเล็บ 1 กระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญวงเล็บ 2 กระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเช่นเดียวกับนายธีรยุทธสุวรรณเกษรในฐานะผู้ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญขอให้พิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 กรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลกระทำการล้มล้างการปกครองยื่นคำร้องต่อประธานกกต.และกกต.เพื่อขอให้พิจารณาดำเนินการกับพรรคก้าวไกลตามอำนาจหน้าที่เพื่อเป็นไปตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ได้อ่านเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2567 และวันที่ 2 กุมภาพันธ์จะไปยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อให้ตรวจสอบและเอาผิดจริยธรรมของพรรคก้าวไกลและสสพรรคก้าวไกล 44 คนที่ร่วมเสนอชื่อแก้ไขกฎหมาย 112 รวมถึงนายพิธาด้วยนอกจากนี้ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นายสนธิยาสวัสดีอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรเตรียมยื่นเรื่องให้ทางปปช.เพื่อสอบจริยธรรมร้ายแรงฝ่าฝืนข้อ 5 ที่ระบุว่าต้องยึดมั่นและธำรงไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและข้อ 6 ต้องพิทักษ์ไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์แก่สส 44 คนของพรรคก้าวไกลก่อนส่งให้ศาลฎีกาตัดสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตอย่างเช่นช่อพรรณิกาวานิชอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่กรณีโพสต์ข้อความพาดพิงสถาบันมาแล้ว สถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เกินความคาดหมายแต่เมื่อประเมินสถานการณ์การเมืองจะยุบพรรคก้าวไกลจะตัดสิทธิ์ทางการเมืองสสจำนวน 44 คนที่เคยลงชื่อแก้ไขมาตรา 112 แบบทันทีทันด่วนอาจยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้เนื่องจากหากยุบพรรคส้มไวเกินไป พรรคคนรุ่นใหม่จะสามารถตั้งหลักได้ทันเพราะยังเหลือเวลาในการไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าอีก3ปีกว่าและทำให้มีเวลาสะสมพลังให้แข็งแกร่งกว่านี้และพรรคก้าวไกลยึดอุดมการณ์การเมืองและระบบไม่ยึดตัวบุคคลและมีนายใหญ่หรือนายทุนที่ชัดเจนเหมือนพรรคการเมืองอื่นอาจทำให้ FC พรรคส้มก็ไม่ต้องกังวลเพราะได้วางทายาทรุ่นต่อไปสืบสานเจตนารมณ์เอาไว้แล้วดังคำพูดที่ว่ายิ่งยุบยิ่งโตหรือตายสิบเกิดแสนจึงมีความเป็นไปได้ว่าผู้มีอำนาจตัวจริงในบ้านเมืองอาจเลือกเก็บพรรคก้าวไกลเอาไว้ใช้งานก่อนเพื่อถ่วงดุลและขู่พรรคเพื่อไทยไม่ให้เหลืองอำนาจเพราะคนชั้นกลางและอีลิทในประเทศนี้ยังไม่ไว้วางใจจากพฤติกรรมในอดีตของพรรคภายใต้การครอบงำของระบอบทักษิณไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องเผด็จการรัฐสภาแทรกแซงองค์กรอิสระรวมถึงทำลายกระบวนการยุติธรรมหลังเกิดกรณีนักโทษเทวดาชั้น 14 รวมถึงการบริหารงานของพรรคสีแดงก็ยังไม่เข้าเป้าดังที่หาเสียงไว้แถมยังสอกเขาจะสร้างปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางการเมืองจากปมทักษิณชินวัตรที่กำลังขอพักโทษไปพำนักที่บ้านพักจันทร์ส่องหล้าโดยยังไม่ติดคุกจริงสักวันเดียวและปัญหาเศรษฐกิจจากกรณีไม่ยอมถอยโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแจกเงิน 10,000 บาทหลังธนาคารแห่งประเทศไทยปปช.และนักวิชาการทางด้านเศรษฐศาสตร์ออกมาตั้งธงคัดค้านเรื่องนี้เพราะเกรงจะซ้ำรอยโครงการรับจำนำข้าวเช่นเดียวกับภาครัฐการเมืองคนยังมองว่าตระบัดสัตย์และไร้ความน่าเชื่อถือขณะเดียวกันในสถานการณ์วิกฤตย่อมถือเป็นโอกาสแก่พรรคก้าวไกลหากคิดเป็นโดยใช้เป็นทางลงให้แก่ตนเองและเป็นข้ออ้างแก่ด้อมส้มเลิกหมกมุ่นกับการแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา 112 เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญวางหลักการให้เลิกการกระทำที่มุ่งไปสู่การยกเลิกมาตรา 112 ผ่านการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนและการโฆษณาและการสื่อสารความหมายวิธีอื่นๆรวมถึงการเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมที่ครอบคลุมมาตรา 112 ก็เชื่อว่าจะไม่สามารถทำได้หากยังปล่อยให้ผู้ถูกร้องทั้งสองกระทำการดังกล่าวต่อไปย่อมไม่ไกลเกินเหตุที่นำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสองพรรคก้าวไกลจึงเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 ซึ่งวรรค 2 ให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าวที่เกิดขึ้นในอนาคตได้นี่คือตอนหนึ่งของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2567 ฉะนั้นเมื่อพรรคคนรุ่นใหม่ตัดเรื่องมาตรา 112 ออกไปจะมีผลดีแก่ตัวเองยังช่วยลดความหวาดระแวงจากประชาชนอีกจำนวนมากที่ชื่นชอบแนวทางการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลแต่ยังติดใจเรื่องของมาตรา 112 ให้หันกลับมาเลือก เพราะชอบในเรื่องของความกล้าคิด กล้าสร้างให้ความเปลี่ยนแปลง ชนกับกองทัพ ชนทุนผูกขาด ชนระบบราชการล้าหลัง สร้างความเท่าเทียม ทำลายระบบสองมาตรฐานในกระบวนการยุติธรรมและอุปถัมภ์ในสังคมที่ก่อเกิดความเหลื่อมล้ำ และมีความเป็นไปได้ที่ประชาชนจะสะสมความไม่พอใจต่างๆเกี่ยวกับการเมืองไทย ไประเบิดในการเลือกตั้งชนะแบบถล่มทลาย ดังนั้นหากเลือกปรับตัวพรรคส้มก็มีโอกาสได้เป็นรัฐบาล แต่หากยังยึดติดและหมกมุ่นกับการยกเลิกมาตรา 112 สถานการณ์ก็จะวนลูปแบบเดิมๆ